มาครับกลับมาเจอกันอีกแล้วครับวันนี้กับอาจารย์โค้กน้องใหม่มาแล้วเปิดตัววิเคราะห์ให้แนวทางสถิติที่เฉียบขาดราคาแปลกๆทรงแปลกๆเสร็จจารย์โค้กแน่นอนสำหรับวันนี้จารย์โค้กวิเคราะห์มาให้3คู่นะครับ มีทั้งบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็บอลแชมเปี้ยนชิพอีกคู่หนึ่ง แต่ทีมที่จารย์โค้กจะให้เน้นๆเลยครับก็คือคู่นี้เลยครับปารีส เจอกับบาเยิร์นมิวนิก โอ้โหคู่นี้จารย์โค้งนั่งวิเคราะห์ตั้งแต่เช้ามืด วันนี้วัน ที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์จารย์โค้ง จัดให้เลยครับ3ดอก เน้นๆ เต็งๆเน้นๆจารย์โค้งไปกันคู่แรกเลยไม่ต้องเสียเวลากันไป ปารีส เจอบาเยิร์นมิวนิกแข่งเวลา ตี 3 วันนี้เนี่ยปารีสนะครับผม มาเนี่ยไปดูนะ เอ็มบัปเป้เจ็บ เมสซี่ต้องรอ เช็คความฟิตอีก แต่คาดว่าน่าจะได้ส่งลงสนามแน่นอนเพราะว่าปารีสเนี่ยฟอร์มเนี่ย ตอนนี้ฟอร์มแบบโอ้โหแบบผีเข้าผีออกอะ ฟอร์มที่แบบ ฮอตฮอตฮอตมาตอนนี้ drop 3 นัดหลังสุดเนี่ยของปารีสนะ แพ้โมนาโกมานัดล่าสุดเนี่ยแพ้โมนาโกมาแพ้มาร์เซย์มา แต่ชนะตูลูสมาแต่ฟอร์มนี่โอ้โหทีมและตอนนี้นะผมไปเช็คข่าวมาเมื่อวาน เมียนมา เราเรียกเมียนมา ไม่เรียกเมียนมาแล้วนะเรียกเมียนมา ทะเลาะกับเพื่อนภายในทีม โอ้โหแล้วตอนนี้ ทีมที่มีสปิริต ด้วย ฟอร์มแบบนี้แล้วมาเจอกับ บาเยิร์นเนี่ย ไปดูฟอร์มของบาเยิร์นเนี่ยชนะมา3นัดติด ชนะมาแบบขาดลอยแล้วฟอร์มกำลังร้อนแรงมากตอนนี้ทีมกำลังแบบ พูดง่ายว่าทีมกำลังเป็นทีมเวิร์กที่แบบ ไปได้สวยอ่ะ แล้วฟอร์มร้อนแรงมากอ่ะยิงขาดทุก นัด เจ้าบ้านปารีสอ่ะไปดูกันเจ้าบ้านปารีสเนี่ย ผลงานเนี่ย คือถ้าเล่นในบ้านเนี่ยก็พอที่จะไปวัดไปวาได้นะครับ แต่ถ้าไปเยือนเนี่ยแพ้ ไปเยือนนี่แพ้มา2นัด แต่วันนี้กลับมาเล่นในบ้านแล้วบาเยิร์นมาเจอทีมอย่างเขาใช้คำว่าเสือใต้ที่กำลังกระหายหิว เสือใต้ที่กำลังกระหายหิว มาเจอปารีสที่กำลังแบบกระท่อนกระแท่น เฮียโค้กวันนี้นะ มองเลยอ่ะจานโค้กมองว่า องค์ประกอบภาพรวมเนี่ยสภาพทีม ความคึก ทุกอย่างเนี่ยมันเอียงไปทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกและด้วย rate ราคาที่เปิดมา วันนี้ก็คือ บาเยิร์น ไหลไปนิดๆเขาเรียกไหลนิดๆ ไปต่อปอ ไหลนิดๆเลย เพราะมันเป็นรอบแบ่งกลุ่ม16ทีมสุดท้ายแล้วเหย้าเยือน บาเยิร์นเนี่ยถ้าวันนี้บาเยิร์นบุกมาแบ่งแต้มหรือชนะกลับไปได้เนี่ยผมว่ากลับเล่นบ้านบาเยิร์นเนี่ย เผลอๆปารีสเนี่ยหมดสิทธิ์แน่ และเอ็มบัปเป้ก็เจ็บเมสซี่ก็ไม่มีความฟิต ผมมองแล้ววันนี้นะบาเยิร์นเนี่ยมองถึงชัยชนะเลย มาเก็บชัยชนะถึงในบ้านเลยวันนี้จานโคกเลยเนี่ยให้บาเยิร์นเนี่ย ใส่จ่องแน่นอน ด้วย rate ราคาแบบนี้นะครับ หรือเต็มที่ก็เสมอ แต่ผมมองไปถึงชนะเลยชนะในบ้านปารีสเลย ไปดูอีกคู่หนึ่ง ไปดูฟอร์มอีกคู่หนึ่ง เอซีมิลานเจอกับสเปอร์ เวลาตี 3เหมือนกัน เอซีมิลานเนี่ยฟอร์มนะฟอร์มเอซีมิลานเนี่ย3นัดหลังสุดเนี่ยล่าสุดเนี่ยเพิ่งชนะโตริโน่มา แพ้อินเตอร์มิลานมาแล้วก็แพ้ซันซาโลมา 5-2 ฟอร์มก็ไม่ค่อยดีมองแล้วฟอร์มไม่ค่อยดีแล้วยิ่งไปดูของสเปอร์ ล่าสุดเนี่ยโดนเลสเตอร์ซิตี้ ถล่มมา4-1เลย แต่ชนะแมนซิตี้มา ชนะไบรตันมาฟอร์มก็ไม่ค่อยนี่แต่ผมมองนะคอนเต้ตอนเนี้ย คอนเต้เนี่ยวางแผนบอลถ้วยเนี่ยผมมองว่าสเปอร์ยังดูเป็นต่ออยู่นะดูว่าอาจจะมาแบ่งแต้ม ออกไปได้นะ แล้ว rate ราคาเปิดมาที่เสมอ จริงๆอ่ะถ้ามันเอียงไปทาง เอซีมิลานเนี่ยผมว่า rate อ่ะเล่นในบ้านเอซีมิลานนะ จานโค้งมองว่ามันต้อง เอซีมันต้องขยับมาปอหรือไม่ก็ครึ่งลูกด้วยซ้ำแต่เนี่ยฟอร์มมันไม่ดีทั้งคู่ไงครับ และจานโค้งไม่ได้สนอะไรเลย จานโค้งดู จากสถิติแล้วดูจาก ราคาบอกแล้วถ้าราคาแปลกเจอจานโค้งแน่นอน ราคาเลนวันนี้เปิดมาเสมอเผลอๆเอียงไปทางสเปอร์ด้วยซ้ำแล้วผลงานเอซีมิลานเนี่ยไม่ดีครับไม่ดีเลยไม่ว่าจะเล่นในบ้านหรือนอกบ้านก็ไม่ดี โอ้โห แพ้4นัดเกมอ่ะ มาชนะล่าสุดชนะโตริโน่ชนะนัดล่าสุดของเอซีมิลานสเปอร์ก็เพิ่งแพ้เลสเตอร์ไงเพราะผมมองว่า เขาห่วงบอลนี้ไง น่าจะห่วงคอนเต้น่าจะห่วงเนี่ยเพื่อที่มาเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไงนัดที่แล้วเจอเลสเตอร์ผมมองว่าเนี่ยนะสเปอร์เบียดชนะสกอร์นี้ที่ตามนี้เลย 1-0 เผลอๆอ่ะจานโค้งมองคู่นี้ให้ไปเลยที่สเปอร์สายจ่องแน่นอน ไปเก็บตกอีกคู่บอลแชมเปี้ยนชิพวันนี้มีหลายคู่แต่จานโค้งหยิบมาคู่หนึ่ง เพราะมันเป็นคู่ที่ผมมองแล้วว่าน่าดูแข่งเวลาตี 3เบอร์ลี่อันดับหนึ่งของตาราง เจอกับวัตฟอร์ด เจอกับวัตฟอร์ด เบอร์ลี่เนี่ยสถิติเจอกันเนี่ยคือผลัดกันแพ้ผลัดชนะมา3นัดหลังสุดเนี่ยผลัดกันแพ้มาชนะมาเสมอมา สูสีนะผมมองฟอร์มว่าสูสีถึงแม้เบอร์ลี่ยังอยู่ที่1ของตารางก็จริงวัตฟอร์ดอยู่ที่6 3นัดหลังสุดเนี่ยเบอร์ลี่ชนะมาทั้งรวดเลยนะส่วนวัตฟอร์ดเนี่ยเสมอมา2แพ้มา1โอเคแหละผมมองว่าวันเนี้ยใครๆก็มองว่า rate ราคาเปิดมาที่ครึ่งควบนะกำลังจะไหลไปลูกหนึ่งหรืออาจจะไหลลงนะ เบอร์ลี่อยู่ที่1นะมี68แต้ม ส่วนวัตฟอร์ดเนี่ยอยู่ที่6มี46แต้ม จานโค้งเหมือนกันเห็นต่างอีกแล้วคู่นี้ถึงเรื่องไงเพราะว่า1อันดับ1ไง อันดับ1ด้วยความที่เป็นอันดับ1ราคาแบบนี้ แล้ววัตฟอร์ดผมมองว่าวัตฟอร์ดเนี่ย มีสิทธิ์มาเบียด แย่งแต้มออกไปก็ได้ เจ้าบ้านเบอร์ลี่เนี่ยผลงานน่ะไม่ต้องสืบนะดีอยู่แล้ว ดีอยู่แล้ว แต่ราคาแบบนี้อ่ะผมชอบอะไรที่มันแบบได้ครึ่งเสียครึ่งเนี่ยผมชอบ ผมมองวันนี้ผมให้ที่วัตฟอร์ดอ่ะผมสวนอ่ะ สวนทุกเซียนราคาแปลกเสร็จจานโค้กแน่นอนผมสวนทุกเซียนอย่าลืมนะจานโค้กเนี่ยให้เต็งๆอ่ะ3วันติดแล้วนะเมื่อวานอ่ะจานโค้กให้ที่ลิเวอร์พูลอ่ะทั้งที่ฟอร์มไม่ดีแต่เอเวอร์ตันอ่ะ บอลเป็นโค้กฟอร์มดีก็จริงแต่อย่าลืมนะมันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะดาร์บี้แมตช์ ผมจานโค้กให้ลิเวอร์พูลไปก็เข้าอีก ก็ลองดูราคาแปลกๆโซนแปลกเซนจานโค้กแน่นอนนั้นวันเนี้ย ให้ไปเลยนะ จานโค้ก ให้ไปเลยบาเยิร์นมิวนิกสเปอร์ แล้วก็ วัตฟอร์ดจัดไป วันเนี้ย3คู่ มาแน่นอน สำหรับครับวันนี้จานโค้งนะให้แนวทางนะเน้นๆ3ตัวเต็งๆไปเลย ให้ไปแล้วนะ ทำกันไรให้แน่นอนสำหรับคืนนี้อย่าลืมเป็นกำลังใจให้จานโค้กกดไลค์กดแชร์ให้จานโค้กด้วยนะครับสำหรับเดี๋ยวคอยติดตามพรุ่งนี้อีกถ้าคืนนี้เข้าเต็มๆพรุ่งนี้มันเจอจานโค้กแน่นอนสำหรับวันนี้จานโค้กไปก่อนนะครับ